มาจ้าวันนี้กะนีกินแซ่บพามากินเตี๋ยวโรงเรียนนี่เองนะคะ ตลาดชิงช้า นี่นะคะ อันนี้สั่งเป็นเกาเหลา เกาเหลา ปลา นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองลองมาชิมกัน โอ้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม ค่ะ อืม ตามด้วยข้าว ไก่ ยำไก่แซ่บ อ่ะ อืม
เย้
อืม อร่อย ตามด้วยต้มยำไก่เด้งเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
แบบนี้เลย
อืม เอามาซื้อกินเลย อืม
ลูกชิ้น
นี่นะ
อร่อย แต่เนื้อไม่อร่อย แต่ปลาไม่อร่อย
อืม นี่
กินไม่ได้
อืม เนื้อสไลด์อ่ะโอ้
ทำได้
เนื้อใหญ่มากยาวมาก ไข่ลาวา อืมตามด้วยไก่เด้งอันนี้ไก่เด้งนะ ไก่เด้ง โอเคด้วยยำวุ้นเส้นทะเลราดเลย โอ้ เรามาชิมกัน โอ
เออ้มันคือ
โอ้
จ้าเองจะนี่เอง ก็ไม่ก็นำมันกู
อืม
ว่าฉี่เบ้ย
อืม อืมอร่อยแซ่บ ด้วยกุ้ง อืม อร่อยอร่อยผ่าน อ่าเมนูสุดท้ายของเรานะคะเป็นบะหมี่ เป็ด โอ้โห น่ากินมาก เป็นบะหมี่เป็ดนะ เราลองมาชิมกันเลย อืม อืมก็ เป็ดเป็นเป็ดเลย อืม เนื้อเป็ด อืม
ใน
เกี๊ยว
ใน
ด้วยเกี๊ยว อืม อืม ฟินเวอร์ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ที่เตี๋ยว โรงเรียนตลาดชิงช้ามาได้นะคะ ตลาดเขาปิดประมาณห้าทุ่มมาได้เลยหนองจอกนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกะนีกินแซ่บด้วยนะคะ ไว้เจอต่อไปคลิปหน้า